สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มาดามกรีนหรือเพจที่สวยราคาถูก by แม่นกนะคะ วันนี้นกพามาชมพื้นที่ สวยๆนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตำบลพรหมณีนะคะ ที่อำเภอเมืองตรงนี้ราคาถูกๆหายากมากนะคะ ลูกค้าคะพิกัดตรงนี้นะคะ ลูกค้ามาจาก สี่เลนนะคะ แยกสุพรรณิกานะคะ แค่1 กิโลครึ่งเท่านั้นเองนะคะ จากสี่เลนเข้ามาถึง พื้นที่ของเรานะคะ แล้วมาจากกรุงเทพนะคะ ใช้ ประมาณ 90 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็จากโรงพยาบาลนครนายก 5 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าคะที่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าคะ จะอยู่ในเอเรียที่ว่ามีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยดูจากนะคะ หลักหมุดหลักแรกนะคะ รางวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ มาดูจากดูหมด จะได้รู้ว่าเป็นโฉนดครุฑแดงจริง ๆนะคะนี่ค่ะ รางวัดมีหมุดปักทุกแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ 8 แปลงเหลือแค่ 7 แปลงเท่านั้นเองพอเปิดปุ๊บยังไม่ได้เปิดเป็นทางการเลยค่ะ แต่เนื่องจากว่าบรรยากาศและสถานที่ที่สวยงามราคาถูกลูกค้าเลยมาจองไว้แต่แรกเลยนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 7 แปลงนะคะ 7 แปลงนี้เหลือล็อกแปลงละ2ไร่ขึ้นไปนะคะไร่ละ 750,000นะคะ ตกตารางวาแค่ 1,800 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนฟรีภาษีด้วยนะคะ ลูกค้าคะเหลือ 7 แปลงเท่านั้นในโครงการเนี่ยกว้าง 8 เมตรนะคะ ลูกค้าแล้วจะมีลำรางนะคะลำรางนี่ยาวยาวไปรอบรอบโครงการเลยนะคะ ลูกค้า ลำรางนี่ลำรางหน้าโครงการนะคะ ลูกค้าเข้าไปรอบพื้นที่เราไปนู่นต้นไผ่เข้าไปทางนู้นเลยนะคะ ลูกค้าคะและจากลำรางนี้เข้าไปนะคะ จะเว้นระยะห่างจากพื้นที่เราอีกประมาณ 1 2 3 4นะคะ ประมาณอีก 4 เมตรนะคะ ห่างจากที่สาธารณะลงมาอีกจากลำรางมานะคะ ลูกค้าแล้วจะถึงแปลงที่ดินเรานะคะ ลูกค้าคะ นี่ค่ะ อันนี้ทางเข้าหน้าโครงการของเราตอนนี้เขายกมาเป็นของอบตแล้วนะลูกค้า เป็นของอบตแล้ว ตอนนี้อบตกำลังเข้าลงมาสำรวจกำลังจะพัฒนาให้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าตรงนี้มีเป็นชุมชนที่เข้ามาเยอะมากๆแล้วค่ะ เห็นไหมลูกค้า ชุมชนมีบ้านเพื่อนบ้านเยอะแยะแล้วนะคะ เขาจะลงมาพัฒนาแล้ว ที่สำคัญไฮไลท์ตรงนี้นะคะ แต่เต้นลูกค้านู่นวิวเขา สวยมากเลยค่ะ เป็นวิวเขาใหญ่นะคะ วิวเขาใหญ่นะคะ นู่นค่ะ ที่ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ที่แปลงนี้นะคะลูกค้านู่นนะคะ เป็นวิวเขานะคะ วิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ เห็นสวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าลูกค้าต้องมาดูของจริงว่ามันเห็นชัดเจนแล้วก็สวยจริง ๆ แต่ว่าถ่ายจากโทรศัพท์เนี่ย นอกจากแสงแดดมันแล้วก็มันขาวอ่ะ มันเลยทำไม่เห็นชัดมากนะคะ แต่ลูกค้าต้องมาดูจริง ๆนะคะ แล้วก็นี่เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยค่ะ ล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าหน้าแปลงเลยค่ะ ไฟฟ้าหน้าแปลงแบบนี้นะคะ นี่คือทางเข้านะคะ ลูกค้า ทางเข้าอันนู้นหูบ้านสีชมพูน่ารักมากเลยนะคะ เพื่อนบ้านเรานะคะ ตรงนี้นกคิดว่าฝั่งด้านซ้ายมือน่ะ ที่เขาทำนกคิดว่าเขาน่าจะมาทำร้านกาแฟนะคะ เป็นคาเฟ่นะคะ ตรงนี้ลูกค้าคะ แล้วก็ ที่เห็นจากเสาไฟที่มีเสาต้นๆน่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ตรงนั้นจะเป็นโครงการจัดสรรนะคะ โครงการจัดสรรตรงนู้นเราติดอยู่ติดกับเขาเลยนะคะ แต่ตรงนู้นนะขายตารางวา 7,500 นะลูกค้า ตรงนี้แค่1,000 กว่าบาทเองไม่ถึง 2,000 เองนะคะ รีบๆเลยค่ะ มีแค่ 7 ล็อกเท่านั้นเลยค่ะ
ค่ะลูกค้าคะอันนี้จะเป็นทางเข้าหน้าโครงการนะคะ จากถนนลาดยาง4เลนของรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามาถึงหน้าโครงการพื้นที่ โครงการเรานะคะ แค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และหน้าโครงการของเรานะคะจะมี ลำรางนะคะ และไฟฟ้าหน้าโครงการเลยนะคะ ลำรางเนี่ยจะยาวไปถึงท้ายโครงการไปถึง คลองเลยนะคะคลองพรหมณีเลยนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นของโครงการเพื่อนบ้านเรานะคะ ฝั่งที่นกถ่ายให้ตอนนี้นะคะ เป็นของเพื่อนบ้านเป็นโครงการที่ติดกันนะคะ ส่วนของเราอยู่ฝั่งนี้นี่ค่ะ ฝั่งขวานะคะ ถ้าเข้าจากโครงการนะคะ นี่คือลำรางหน้าโครงการของเรานะคะ ลำรางนี้กว้างประมาณสัก8 เมตรได้นะคะค่ะ และถนนที่ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะกว้าง 8 เมตรเหมือนกันนะคะ ค่ะ เป็นยกให้ทางอบต.มาแล้วค่ะ นี่คือหลักหมุดแบ่งเขตนะคะ ของเราอยู่ด้านขวานะคะ พื้นที่ที่โครงการที่นกขายอยู่ด้านขวา ส่วนฝั่งนี้นะคะด้านซ้ายนะคะ เป็นหลักหมุดแบ่งเขตถนนของ ฝั่งซ้ายจากหลักหมุดมาเนี่ยเป็นของโครงการเพื่อนบ้านนะคะ ของเพื่อนบ้านเรานะคะ แต่ว่าเราใช้ถนน หน้าโครงการเดียวกันนะคะ ยกสาธารณะให้เป็นอบต.เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยจากหลักหมุนที่ไปฝั่งซ้ายมือเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนโครงการของนกที่ขายอยู่นะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ ของเพื่อนบ้านเนี่ย จะยิงยาวเข้าไปนะนี่ค่ะของเราอยู่ด้านขวานะคะ ถนนหน้าโครงการใช้ด้วยกันนะคะ ยกให้สาธารณะอบต.เรียบร้อยแล้วกว้าง 8 เมตรนะคะ ลูกค้า ของเราจะยิงยาวไปข้างหลังโครงการจะเป็นคลองพรหมณีนะคะ แล้วถนนโครงการเนี้ยก็จะยิงยาวไปถึงโครงการด้านหน้าเหมือนกันที่เห็นเสาขาวๆนะคะ ทะลุออกโครงการด้านหน้าเป็นจัดสรรด้านหน้าเหมือนกันได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านหน้าฝั่งนู้นก็จะเป็นวิวเขาล้อมรอบนะคะ ของเราอยู่ด้านขวานะคะ จากถนนสาธารณะตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนบ้านอยู่ด้านซ้ายนะคะ มีแค่7ล็อกเท่านั้นนะคะ แล้วพื้นที่ของเราไม่ลึกนะคะ จากถนนถมแค่70 เซนนะคะ ก็เท่าถนนแล้วนะคะ ลูกค้ามี7ล็อกนะคะ แบ่งล็อกละ2ไร่ขึ้นไปนะคะ ตกตารางวาแค่ 1,875 บาทเท่านั้นนะคะ พิกัดอยู่ ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ จากสีเลนนครนายกเข้ามาเพียงแค่
ก็คือเพื่อนบ้านนะคะ
1.5 กิโลเมตรนะคะ ไฟฟ้าหน้าแปลง ถนนหน้าโครงการ 8 เมตรค่ะ มีน้ำล้อมรอบนะคะ แล้วก็เขาล้อมรอบวิวสวยค่ะ ด่วนๆเลยจ้า ติดต่อแม่นกได้นะคะ
ค่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าค่ะก่อนจากกันนะคะนก ฝากเพจแม่นกที่ดินสวยแล้วก็ช่อง YouTube ที่สวยราคาถูกใบแม่นกนะคะนกฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะและนกจะมาอัปเดตที่สวยๆราคาถูกๆเป็นที่ทุกแปลงที่นกมารีวิวเนี่ยติดเจ้าของโดยตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นที่นกจะราคาถูกกว่าที่ข้างๆนะคะลูกค้าสามารถติดต่อนกได้เลยค่ะ 0827795923 นะคะ พิกัดอยู่ตรงจังหวัดนครนายกนะคะอำเภอเมืองนะคะพรหมณีนะคะที่เหลือ7แปลงนะคะแปลงละ2ไร่ขึ้นไปนะคะตารางวา 1,800 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะเหลือแปลงสุดท้ายแล้วค่ะ อยู่ในที่ เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะคะที่สวยค่ะนกการันตีได้ค่ะมาดูของจริงได้นะคะวิวเขานะคะไฮไลท์วิวเขาแล้วก็คลองพรหมณีล้อมรอบแปลงเลยค่ะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ